พูดถึงเรื่องของมาลาอิกะฮ์เราก็คงนึกถึงญิบรีลเป็นท่านแรกจริงๆมาลาอิกะฮ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีจำนวนมากแต่ละท่านก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปในอัลกุรอานเนี่ยได้นำเอาเรื่องของการศรัทธาต่อมาลาอิกะฮ์ไปผูกรวมกับการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งศรัทธาของเราจะไม่สมบูรณ์ถ้าการศรัทธาของเราไม่เข้าใจในเรื่องของมาลาอิกะฮ์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเห็นมาลาอิกะฮ์ในรูปที่มีปีกหกร้อยปีกเนี่ยที่ไหนบ้าง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความปราณีจากอัลลอฮ์จงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านมาลาอิกะฮ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกสร้างอีกชนิดหนึ่งที่เรามองไม่เห็นยกเว้น ยิบรีลกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดได้ว่ามาลาอิกะฮ์ยิบรีลเนี่ยเป็นไซยิดุลมาลาอิกะฮ์เลยก็ได้เป็นนายแห่งบรรดามาลาอิกะฮ์เลยก็ได้คือมาลาอิกะฮ์เนี่ยจะมีมีปีกกันบางบางท่านมีปีกหนึ่งบางท่านมีสองปีกบางท่านมีสามปีกแต่ยิบรีลตามบันทึกรายงานที่ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกว่าอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนะฮูรออาญิบรีลอะลาซูเราะติฮิวะละฮูซิตตุมิอะตญะนะฮ์กุลลุญะนาฮินมินฮากัดซัดดัลอุฟุกยัสกุตุมินญะนาฮิฮิอัตตะฮาวีลมินัดดุรรวัลยาวากีต ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมอบูดาวูดนะได้ระบุว่า ปีกของมาลาอิกะฮ์เป็นอย่างไรจากหะดีษบทเนี้ย อิบนุมัสอูดบอกว่านบีของเราเนี่ยมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยเห็นยิบรีล ยิบรีลนะมาลาอิกะฮ์ที่อยู่ในลักษณะที่ถูกสร้างมาเดิมๆอ่ะไม่ได้ปลอมตัวมาเป็นมนุษย์แล้วก็มาหานบีเอาวะฮีมาให้นะเอาในรูปลักษณ์ของมาลาอิกะฮ์เลยอ่ะสองครั้งด้วยกัน ซึ่งมีหกร้อยปีกในแต่ละปีกกลางไปแล้วข้างหนึ่งเนี่ยปิดขอบฟ้าน่ะเรามองไปข้างหน้าเนี่ยตอนที่นบีเห็นน่ะปีกของมาลาอิกะฮ์ข้างหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่จุชั้นฟ้า คือปิดไปข้างหนึ่งเลยอ่ะกว้างสุดลูกหูลูกตาสุดขอบฟ้าเลยก็ว่าได้ อันเนี้ย เป็นลักษณะของปีกของมาลาอิกะฮ์ แล้วในแต่ละปีกเนี่ยนะ จะมีหยดหยดน้ำที่หยดลงมาพอเวลากลางปีกใช่ไหมมาลาอิกะฮ์กลางปีก มันสวยอ่ะสวยงามอาราอารามเหมือนมีมรกตเหมือนมีทับทิมมีอะไรที่มัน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 ห้อยลงมาร่วงลงมาคือทำให้เกิดความสวยงามน่าทึ่งมากนี่คือลักษณะของปีกมาลาอิกะฮ์แล้วเราจะได้รู้ว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเห็นมาลาอิกะฮ์ในรูปลักษณ์ของมาลาอิกะฮ์แท้ๆนะที่มีปีกหกร้อยปีกเนี่ยที่ไหนบ้างนบีเห็น มาลาอิกะฮ์สองครั้งในชีวิตของท่านที่เป็นรูปแบบของมาลาอิกะฮ์ที่ถูกสร้างมาในรูปเดิมที่มีปีกเนี่ยสองครั้ง ครั้งแรก ที่นบีเห็นก็คือที่ถ้ำฮิเราะ บนยอดเขา ยะบันนูร อัลลอฮ์บอกว่าวะละกัดรออาฮุบิลอุฟุกิลมุบีนนบีเห็นสุดขอบฟ้าสุดลูกหูลูกตาที่กลางกลางปีก หกร้อยปีกนะแล้วก็บอกว่าอิกเราะ คำว่าอิกเราะนี่แหละ ที่นบีบอกว่ามาอานะบิกอริอินให้อ่านจงอ่านนบีบอกฉันอ่านไม่เป็นย้ำแบบนี้อยู่สองสามครั้งจนกระทั่งครั้งแรกพอบอกให้อ่านเนี่ยปีกของมาลาอิกะฮ์เนี่ยเป็นหกร้อยปีกเนี่ยเอามาโอบหุ้มห่อตัวนบีแบบกระชับนบีรู้สึกว่าฉันเนี่ยถูกรัด ทำให้เกิดความรู้สึกว่าจะกลัวก็กลัวจะจะมั่นใจก็จะมั่นใจนะเสร็จแล้วก็บอกให้อิกเราะให้อ่านนบีบอกมาอานะบิกอริอินฉันก็อ่านไม่เป็นอันนี้เราให้พี่น้องได้เห็นว่าปีกของมาลาอิกะฮ์เนี่ยมาแล้วก็มาห่อหุ้มกระชับให้นบีได้เกิดรับความอบอุ่นห้าอายะห์แรกของอัลกุรอานถูกประทานลงมาในในครั้งที่ท่านนบีเห็นมาลาอิกะฮ์ในรูปลักษณ์ของมาลาอิกะฮ์เองอันนี้ครั้งที่หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งตอนที่ท่านนบีอิสเราะหรือเมะรอจเนี่ยขึ้นไป ไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ชั้นฟ้า ขึ้นไปแล้วก็ไปเห็นมาลาอิกะฮ์อยู่ด้านบนวะละกัดรออาฮุนัซละตัลอุครอ นบีเห็นยิบรีลในรูปที่มีปีกที่เป็นหกร้อยปีกกลางเต็มเต็มชั้นฟ้าน่ะนะเต็มเวหาน่ะนะอีกครั้งหนึ่งตอนที่อินดะซิดรอติลมุนตะฮา บนชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดที่ซิดรอติลมุนตะฮา ตรงนู้นน่ะอินดะฮาญันนะตุลมะวาตรงที่ท่านนบีเห็นครั้งนั้นแสดงว่ามาลาอิกะฮ์เนี่ยได้รับความพิเศษคือใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือเหนือชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดเลยนะมียิบรีลอยู่แล้วก็อินดะซิลอาร์ชิมะกีนเนี่ยคืออยู่ที่ณบัลลังก์ของอัลลอฮ์อยู่อย่างมั่นคงในที่ในพื้นที่ที่ยิบรีลอยู่แสดงให้เห็นถึงหนึ่งยิบรีลเนี่ยเป็นเป็นมาลาอิกะฮ์ที่ได้รับสิทธิพิเศษนะมีหน้าที่นำเอาวะฮีเนี่ยมาให้กับท่านนบีไม่ใช่นบีอย่างเดียวนะบรรดาอัมบียะวะฮีจากอัลลอฮ์ตั้งแต่ในยุคของบรรดารอซูลคนแรกไล่ไล่เรียงเรื่อยมาเนี่ยมาจากหน้าที่ของยิบรีลอะลัยฮิสสลาม
เรื่องปีกมลาอิกะฮ์ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย โปรดติดตามตอนที่สองได้ใน อี พี หน้านะครับ
การลงโทษในยุคแต่ละยุคที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะของบรรดานบีมาจากหน้าที่ของญิบรีลโดยใช้ปีกของท่าน